นี่ โดน ซ้ำก่อน ก็ยังบ่ใส่ยางแข็งโพดบาด ตาย ติดยังละพี่น้อง หลุดมาแล้วพี่น้อง หลุดมาแล้ว นั่น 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 หลุดมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ เซนโลครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ผมพามาจอบอุ่มมาพี่น้อง เขาอุ่มหรือมาหาปลาแรดนี่พี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่บ้านท่าตูมนะพี่น้อง เนี่ยผมกำลังย่างเข้าไปพี่น้อง ผมกำลังย่างเข้าไป สิมีต้นไผ่อยู่นั่นต้นหนึ่ง เพราะว่าผมเคยมายิงกับพ่อใหญ่ท่านอยู่ น้ำคือแห้งหลายแต่ผมไป โอ้ น้ำแห้งกัน โอ้ น้ำแห้งลงไปหลายขนาดนี้พี่น้อง สิเห็นปลาบ่ล่ะ ปลายังวะ โอ้ น้ำแห้งหลายขนาดนี้ โอ้ นี่ นี่นะพี่น้อง อุ้มนี่ละ เดี๋ยวเราทำการหว่านหัวอาหารพี่น้อง หว่านหัวอาหารแล้วก็นั่งจอบเบิ่งเนาะ นี่นะหม่องเฮาสิยิงนะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวลุยกันเลยครับผม โอ้โห ปลาเต็มเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้โห ปลาน้อยเต็มเลย ปลาแรดที่เขาบอกว่าเบิดก่อน ปลาแรดบ่ได้กินแล้ว โอ้ เดี๋ยวรอลุ้นนำกันนะพี่น้องนะ ชะโดพี่น้อง นี่ปลาแรดโอ้ปลาแรดน้อยวะ โอ้ปลาแรดน้อยพี่น้อง ดีใจเบิ้นึงว่าปลาแรดใหญ่อยู่ โอ้ชะโดใหญ่พี่น้อง โอ้ชะโดตัวใหญ่เลยวะ ผมว่าสิยิงหัวมันผมขี้ข้านลงไปมุดเอาพี่น้องเพราะว่าผมมาผู้เดียวอีก ชะโดก็ตัวบักใหญ่แล้วเมื่อกี้นี่3 โลกว่าอยู่ แต่ผมอ่อยไว้หมองนี่นำพี่น้อง ในช่อง แต่หมองนี่มันเขานี่ปลาแรดพี่น้องเห็นบ่ นี่ เอานกมา ใส่ปลาจานพี่น้อง โอ้ใหญ่คือใหญ่อยู่เด้อนี่ตัวนั้นนะปลาแรดนะนั่นๆตัวนั้นนะ ชะโดไปขึ้นจิบอยู่บนนั้นนะ โอ้ปลาแรดมันตื่นยังวะไปอะไรเด้อ เห็นบ่พี่น้องชะโดขึ้นมาจิบโอ้นั่นน่ะปลาแรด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  ตัวใหญ่วะ โอ้ยเอา ปลาอย่างพี่น้อง ปลาชะโด ชะโดขึ้นจิบเลยนะ ปลาเล็ดน้อยวะ กำขี้เดียวกำตดพี่น้อง ใส่ อุ้ย มันสิกำขี้ดีกว่ากำตดมัน หนีซ้ำ นี่พี่น้องปลายังวะ จะดู โอ้ยยิงโดนชะโดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย โดนชะโดแล้วพี่น้อง โอ้คิดว่าสิบ่ได้ปลาแล้ว โอ้คิดว่ายิงบ่ถือไม่ใช่แหละ ปลานี่ คือพันคักพันแน่เลย พี่น้อง ใหญ่เติบอยู่เลยพี่น้องเด้ ใส่วะ นั่น พี่น้องเห็นปลาปะ นั่น จะดูพี่น้อง เสือกพอใหญ่นะกล้าดึงไว้ได้ปะ ลูกดอกยังเดียวได้ผมยิงเอา โอ้สุดท้ายกัน สุดท้ายบ่ได้ปลาแรดพี่น้อง ได้ปลาชะโดแทน เป็นได้ จังบักสังบัน วายุเป็นหยังปลาแรดคือบ่ขึ้น มาแล้วชะโดเขาพี่น้อง นั่งถ่ายอยู่แต่บักโดนตั้งแต่ตอนผมยิงมันไปนั่นแหละยิงปลาชะโดไป พันคักพันแหน่ขนาดนี้ บ่เห็นปลาแล้วบ่นี่ โอ้นี่ เห็นแต่หางมันวะพี่น้อง ไปพี่น้อง เดี๋ยวผมลงไปเอาดีกว่าครับผม ไป เอาลงเอาละ ไม้แตกแล้วล่ะ จั่งใดก็ได้ เพราะว่ายิงปลาชะโดแล้ว ปลาแรดบ่เข้าแล้วบาดนี้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเอาปลากันครับผม พี่น้อง ตอนแรกผมว่าสิลงไปเอาแล้วล่ะ มา ขอซ้ำก่อนพี่น้องเนาะ ซ้ำจักบาทก่อน เดี๋ยว ดึงขึ้น ลอยแล้วพี่น้องเอ้ย ลอยแล้ว ลอยแล้ว โอ้ โดน โดน ซ้ำก่อน ก็ยังบ่ใส่ยางแข็งโพดบาด ตาย ติดยังล่ะพี่น้อง หลุดมาแล้วพี่น้อง หลุดมาแล้ว นั่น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  หลุดมาแล้ว ว่าสิลงไปเอา บ่ได้ลงซ้ำเลยพี่น้องเอ้ย ซ้ำหมดเลย โอ้ สามอยู่เด้อ 3 โลอยู่ โอ้ สายเหนียวเหนียวเลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้สายแบบนี้ ดึงอย่างเดียวเลย อู้ เหลือหน่อยเดียวนึงมันสิหลุดแล้วตัวนี้แหม อู้ ถ้าบ่ลงเอาเนี่ย อู้ ลูกดอกผมงอเลยวะ หักซะบ่ หักเด้อ โอ้ 2 โลพี่น้องเอ้ย บ่ฮอด 3 ซ้ำไป ลูกดอกอย่างเดียว ยิงถืกหม่องนี้เลยพี่น้อง เข้าหม่องนี้ เหลือหน่อยเดียวนึงมันสิหลุดแล้วนี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ หมานเลยครับเด้อ เพียชะโดครับผม มาหาปลาแรดพี่น้อง แต่ได้ชะโดครับผม ไม้แตกเลยพี่น้อง ไป เดี๋ยวเก็บปลาแล้วก็ เก็บกระสวยแล้วก็อาจสิกลับอยู่พี่น้อง ไป เดี๋ยวเก็บปลาจะเข้ากันพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผมพี่น้อง ชะโดเฮาเนาะ ไซส์ประมาณ 2 โลกว่าครับผมพี่น้อง 2 กว่า ผมว่าเบิ่งในน้ำคือสิ 3 นี่บ่ฮอดซ้ำ มันพอแฮงมันจะบ่หลาย ผมยิงเข้าจุดน็อกมันพอดี <laughs> เข้าจุดพอดี มันเลยบ่นั่น สรุปแล้วก็เฮาเห็นปลาแรดตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แต่มันบ่ขึ้นมานะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ซ้ำปลาแรดอะ เห็นปลาแรดรุ่นฝ่ามือนี่ ประมาณจักห้าหกตัว แล้วก็บ่ได้ยิงครับผม ฝนก็กำลังสิตกแล้วพี่น้อง ตั้งร้อยเอ็ดเฮา เริ่มมืดเลยพี่น้อง เริ่มมืดแล้ว ไป ตอนนี้ผมก็สิทำการเดินทางกลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเฮาจังมาแก้มือปลาแรดใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ